อันนี้ทำอะไรคะ
ทำดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้จากอะไรคะ
จากเม็ด
อ่า หนูเอามาจากไหนคะ ไอเดียนี้เอามาจากไหนคะ ไปดูมาจากไหนคะ
ติ๊กตอก ติ๊กตอก
TikTok หนูชอบเหรอคะชอบศิลปะเหรอคะ
ชอบ ใช่
อืม แล้วใครตัดแมสให้หนูคะเนี่ย ใครตัดคะ
แม่ แม่
ทำเอาไปให้ใครคะ
ไม่ไม่ให้ใครค่ะ ทำเฉยๆเออเก็บเติมหน้าบ้าน
เสียงอึ่งจากไหนลูก
อือ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
อาง อือ
นี่ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำคะ
หน่อย
น้องนี่มันจะมี
ตรงกลางี
น่นี่นี่มันเป็นที่ที่ว่างๆเนี่ย ใช่เจาะ เวลาหนูจะเจาะมันเข้าไปหนูหนูต้องทำให้นี้ให้มันตรงอยู่
แม่อยากหยิบ
อยู่ตรงกลาง
อะไรเย่เอาอีกได้ไหม